สวัสดีครับ อยู่ที่ช่อง pom พาเที่ยวพากินครับ วันนี้เรามีสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่มาแนะนำอยู่ที่จังหวัดนครนายกครับ ชื่อร้าน ชมนก Cafe and Restaurant ครับ เปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึง สี่ทุ่ม ครับผม ก็เป็นจุดที่ นักท่องเที่ยวมาผ่อนคลายวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดเทศกาล อันนี้ช่วงที่ผมไปคือช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับ ก็ด้านในก็จะมีจุดให้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลย ใครชอบสั่งกาแฟก็สั่งกาแฟ ใครชอบทานข้าว หรือยังไม่ได้ทานข้าวก็สามารถที่จะมาทานข้าวที่ร้านนี้ได้ได้โอกา กาแฟก็ค่อนข้างโอเคนะครับผม เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกันครับ มีสถานที่นั่ง มีนี่ครับ มีจุดให้ถ่ายรูปสำหรับนักท่องเที่ยวคนไหนที่ชอบถ่ายรูปนะครับ ก็จะมีเราไปชมบรรยากาศข้างในร้านกันเลยนี่ผมก็เดินเข้ามาข้างในร้าน มันก็จะมีจุดนี่ มีน้ำพุด้วย มีนี่ครับ นี่จุด จุดนี้จุดที่เรากำลังจะเดินข้ามไปนี้ก็จะเป็นจุดที่เขาทำเป็นน้ำตก ซึ่งทำขึ้นมาเอง ก็จะมีปลานะครับ มีปลาสีสันสวยงามมากมายเลย นี่ บรรยากาศก็จะดูร่มรื่น แต่ว่ากลางวันก็จะร้อนหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่สะดวกก็อาจจะไปช่วงเย็นๆก็ได้ บรรยากาศก็น่าจะร่มรื่น แต่ว่าเดือนเมษาหรือช่วงนี้อากาศก็จะร้อนๆหน่อย ไปก็ ก็ฝนไม่ตกก็โอเคแล้วครับ ถ้าใครชอบถ่ายรูปก็ไปเนี่ยถ่ายรูปนี้ จุดนี้จุดที่ก็ทำเป็นน้ำตก ก็จะมีปลาสีสันสวยงาม นี่ สวยงามมากกับปลาวาว ปลาอะไรครับเนี่ย น่าจะไม่ใช่ปลาคาร์ฟมั้ง มันตัวเล็ก หรือปลาคาร์ฟตัวเล็ก นี่เป็นจุด นี่จุดถ่ายรูปครับผม ใครชอบถ่ายรูปนี่ก็จะมีที่นั่งด้านนอก สำหรับใครที่สั่งอาหารมาก็มานั่งด้านนอก แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คนก็จะไม่นั่งด้านนอกเพราะมันร้อน คนก็จะมานั่งข้างใน นักท่องเที่ยวก็ ก็เรื่อยๆครับ มีเรื่อยๆ บรรยากาศ ส่วนใหญ่คนก็ไม่นั่ง ไม่นั่งข้างนอกครับ มันร้อน มานั่งข้างใน บรรยากาศน้ำพุ เพราะใครจะชอบถ่ายรูปนี่ก็ไปถ่ายรูปมันก็สวยงามมากนะครับ ใครชอบถ่ายรูปนี่ มีจุดให้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมาย มีโขดหิน มีนู่น มีนี่ นักท่องเที่ยว มีปลา ปลามันก็จะว่ายจากจุดที่เราไปดูตรง ตรงน้ำตกที่เขาทำน้ำตก มันก็จะทำทะลุขึ้นมา มาผ่านมาบ่อตรงใหญ่ๆนี่ปลาก็ว่าย นี่ว่า นี่จะมีซุ้มให้นั่งกินด้วยครับข้างนอกมีซุ้ม เป็นกระกระต๊อบเรียกกระต๊อบ มีปลา บรรยากาศที่ผมไปวันนั้นรู้สึกว่าจะร้อนหน่อย ร้อนมาก ก็ถ่ายบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ดู ร้านเพิ่งเปิดได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับเห็นถาม สำหรับจุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ให้นักท่องเที่ยว ได้มาชมนกครับผมสังเกตดูน่าจะเป็นนกแก้วนะครับแต่ผมก็ไม่ได้เข้าไปดูด้านใน ผมจะถ่ายดูด้านนอกแต่ใครที่จะอยากเข้าไปดูด้านในจะเสียค่าเข้าชมแล้วก็มีการให้อาหารอย่างใกล้ชิดกับนกนกรู้สึกว่าจะเยอะพอสมควรร้องเจียวจ้าวเลย นะครับสี่สิบบาทครับอาหารชุดละสี่สิบบาทสามารถเข้าไปด้านในสำหรับใครที่ชมคลิปนี้แล้วชอบแล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามรบกวนกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ